สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Topic ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องราว อนาคตของสโมสรอินเตอร์ ซึ่งกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ภายใต้การบริหารของเจ้าของใหม่อย่าง Oaktree อย่างเต็มตัวหลังจากที่ Oaktree ได้เข้ามาบริหารสโมสรอินเตอร์เป็นเวลาหกเดือนตอนนี้พวกเขาเริ่มก้าวไปอีกขั้นหนึ่งด้วยการพัฒนาโปรเจกต์ใหญ่นั่นก็คือการสร้างสนามเป็นของตัวเองจากการรายงานของ La Gazzetta dello Sport ระบุว่าโครงการสร้างสนามใหม่ในย่านรอสซานโนของอินเตอร์ถูกพับเก็บลงกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว โดยเป้าหมายใหม่ของอินเตอร์ก็คือการสร้างสนามในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับจูเซเป้เมซา โดยเบื้องต้นงบประมาณในการซื้อที่ดิน ที่อยู่รอบสนามจะมีมูลค่าประมาณสองร้อยล้านยูโรแต่ในส่วนที่เป็นสนามซานซีโร่ในเวลานี้จะอยู่ในสถานะอนุรักษ์ไม่สามารถรื้อถอนได้ดังนั้นแล้วการสร้างสนามใหม่ก็คือการสร้างสนามใกล้ๆกับซานซีโร่เดิมนั่นเองการสร้างสนามใหม่ถือว่าเป็นแผนที่อินเตอร์วาดฝันมาเป็นเวลากว่าสิบปีในเวลานี้ความฝันที่ว่านั้นก็ขยับเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้น แน่นอนว่าการสร้างสนามใหม่เป็นของตัวเองสามารถเพิ่มรายได้ให้กับสโมสรอย่างมหาศาลในปัจจุบันอินเตอร์ในฐานะผู้เช่าสนามซานซีโร่จากสภาเมืองมิลานสามารถทำรายได้ ในแต่ละปีปีละประมาณหกสิบล้านยูโร มีการประเมินว่าถ้าพวกเขาสามารถสร้างสนามเป็นของตัวเองได้เมื่อไหร่ รายได้ของอินเตอร์ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งเท่าตัวอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรเลยทีเดียวสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการมีสนามเป็นของตัวเองมันไม่ได้หมายความว่าอินเตอร์จะสร้างรายได้เฉพาะในวันที่เป็น match day เท่านั้น แต่ในวันอื่นๆที่ไม่ใช่วันที่มีการแข่งขันอินเตอร์ก็สามารถใช้สนามของพวกเขาเองในการที่จะเปิดโอกาสต้อนรับแฟนๆให้มาใช้พื้นที่ในสนามได้ทุกวัน ซึ่งนั่นคือเป็นการเพิ่มรายได้ในรูปแบบอื่นๆอย่างมีนัยสำคัญทั้งนี้ Oaktree ตั้งเป้าหมายในการสร้างสนามใหม่ให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันสามสิบ ไม่เพียงแต่เรื่องของสนามฟุตบอลเท่านั้นที่ Oaktree กำลังเข้าสู่โหมดการปฏิวัติครั้งสำคัญแต่ยังรวมถึงกลยุทธ์ในการซื้อนักเตะใหม่อีกด้วย Oaktree มองว่าตอนนี้ตลาดฟรีเอเย่นในอดีตของอินเตอร์ที่เคยเซ็นสัญญาไม่ว่าจะเป็นมาคุสตูราม พิออสซิลินสกี้หรือแม้แต่สเตฟานเดอแฟร์แม้จะไม่ต้องเสียค่าตัวในการซื้อตัวผู้เล่นมาก็ตามแต่สิ่งที่อินเตอร์จะต้องแบกรับในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็คือค่าเหนื่อยของนักเตะเหล่านี้มีมูลค่าที่สูงและเป็นการทำให้เพดานค่าเหนื่อยของพวกเขามีขนาดที่ใหญ่โตเกินไป และกลับกลายให้เป็นภาระทางการเงินในระยะยาว จากนี้ไปอินเตอร์จะเน้นการลงทุนไปยังนักเตะที่มีอนาคตและมีแนวโน้มที่จะเก่ง โดย case study หรือกรณีศึกษาของ Oaktree ก็มีด้วยกัน สอง ส่วนก็คือในกรณีของยานบิเซกและเลาตาโรมาติเนส โดยในเคสของเลาตาโรมาติเนสหากย้อนหลังกลับไปในปี สองพันสิบแปด เมื่อครั้งที่เลาตาโรยังอยู่กับลาซิ่งคลับ เขาถูกมองว่าเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูง มีโอกาสเติบโตได้อนาคต และน่าจะเป็นการคุ้มค่าแก่การลงทุน ในขณะเดียวกันอินเตอร์ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสถานะทางการเงินของสโมสร ให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น ในปัจจุบันเราสามารถกล่าวได้ว่าอินเตอร์ภายใต้ยุคการบริหารของ Oaktree พวกเขาไม่จำเป็นต้องขายนักเตะกำลังสำคัญออกไปเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาอีกต่อไป และมีการประเมินว่าในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าอินเตอร์จะเข้าสู่สถานะการปลอดหนี้อย่างเป็นทางการ นอกจากนี้แล้ว Oaktree ยังมีความต้องการที่จะขยายแบรนด์ของอินเตอร์ไปยังตลาดใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกา แล้วพวกเขาก็มองว่าการที่อินเตอร์ได้รับเชิญให้ไปแข่งในรายการ FIFA Club World Cup สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ถือเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างฐานแฟนคลับในระดับ global ทั้งหมดนี้คือก้าวสำคัญที่ Oaktree กำลังผลักดันให้อินเตอร์ก้าวไปสู่ยุคใหม่ ทั้งในด้านสนามฟุตบอล การตลาด และกลยุทธ์การซื้อนักเตะ แฟนๆอินเตอร์คงต้องเตรียมตัวให้พร้อม ที่จะรับกับแรงกระแทกเหล่านี้และผลลัพธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้